สิใจง่ายบ่นี่
แฟนเราถามมาโดนอะไรนี่ตาเป้าใส่เจ้ามาโดนอะไรประจานให้เลยนี่
แม่นบ่ โอ้ยดีใจหลายนะคะได้แล้วได้นะได้นามสกุลแล้วบาดนี้ เออก็จะได้มาดูดู จะมาสามเทือเทือที่สี่ต้องเป็นผ่องศรีอีกครั้ง ค่ะมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เฮาได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมา ลูกหลานมาหอดมาถึงแล้วจังสี่บ่กล้ารับรองของตัวเจ้าของเด้อแม่เด้อว่าสิดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าสีบ่ดีเพราะว่าการร้องการล่ำเอาแน่เอานุ่นบ่ได้บางมือก็เป็นพรหมบางอารมณ์ก็เป็นม่านบางประการก็เป็นยักษ์คึดคักคักกะจังว่าหมอหลองหมอล่ำเพิ่นก็ยังว่าสีตีนย่อมพาดนักปราชญ์ย่อมหลงหงคำถึงบวกบาทค่อยบักเฒ่าย่อมตื่นไถสิไปซ่ายังได้แต่คนยางสองขาตั้งแต่ควายไถหน้าสี่ขาก็ยังลมผัวเมียโคมกันแล้วแทงลงก็ยังเปินเมียบ่จัดใส่ให้บ่มีได้ง่ายได้
ซอยกันตัวเห็นยังไง
แม่นบ่
ช่วยกันกันใช่ไหม
ก็บ่แล้วซุ่มหมูข่อยคือกัน ค่ะมิฉะนั้นมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่ของเฮาได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมามีความเชื่อพี่น้องเชื่อว่าบาปมีจริงเชื่อว่าสวรรค์มีจริงเชื่อว่านรกมีจริงจะเกิดเป็นศรัทธาได้จังว่าฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาเสียบ่เรื่องภาลาผลทานเบื่อแผ่สิทานจังได้แน่จังสิได้ภาลาก่อนสิเป็นศรัทธาก็ต้องเกิดความเชื่อเชื่อว่ามีบาปเชื่อว่ามีบุญตั้งแต่สาราทุนตั้งเป็นศรัทธาคืนแต่ศรัทธานี่แปลได้หลายอย่างเด้อคุณแม่มีศรัทธาไฟไหม้ขี้แกบมีศรัทธาหัวเตา มีศรัทธาอาศัย มีศรัทธาเอาหน้าผู้ลางคนสงสัยดิเป็นอย่างจะเอิดศรัทธาไฟไหม้ขี้แกบเป็นอย่างจะเอิดศรัทธาหัวเตาเอาเตามาทานบ่เออหรือว่าเฮ็ดย่ำเฮ็ดบุญเอาขี้แกบมาเผาบ่บ่แมนพองสีสิเว้าสู่พี่สู่น้องขอเฮาฟัง คำว่าศรัทธาไฟไม่ขี้เกียจเปรียบเทียบคือการท่านนี่คุณแม่ใจบ่แจ้งบ่ใสเปรียบคือไฟไม่ขี้เกียจบ่เห็นแสงเห็นแต่ควันหง อยู่หินหินคำว่าศรัทธาหัวเตานี่ก็คือการท่านบ่ตัดสินใจหดออกหดเข้าหดออกหดเข้าก็เลยเอิ้นศรัทธาหัวเตาคำว่าศรัทธาอาศัยนั่นให้สังเกตยามเพิ่นไปสังฆทานขั้นของไปจังหันกะลวกผักกับแจวขั้นเพิ่นไปหอดแล้วเอาของวัดขึ้นมาบ่จักเอาต้มปลาแกงเนื้อแกงไก่เอาหม้อน้อยบักใหญ่ใส่เอามาเฮือนนี่ละโนขอเตือนศรัทธาพ่อแม่ถ้าเอาเนี่ยได้แก่เห็นหมู่ท่านหลายบัด ก็เลยท่านลงไปบ่คิดบ่อ่านเงินบ่มีก็ยืมท่านแน่ก่อนกันเลื่อมบาทหอดบ้านนั่งซึมหน้าหอดต่อยอจังสี่ดอกคุณพ่อคำว่าศรัทธาขั้นอยากได้พลาก็ตั้งใจคักแน่คำว่าศรัทธานี่แปลว่าความเสื่อปาสาธาแปลว่าความเหลื่อมใสศรัทธาสิได้ไปสวรรค์ยองยองเจ้ามีใจผุดพองนำบุญสุนทานคนก็มาในงานหลวงหลายพ่ายมากนี่ก็เป็นน้ำหากศรัทธาใจบุญจะได้มีต้นทุนจ้างโนมาแอว ขั้นเจ้าท่านไปแล้วให้กับตาวขึ้นมา พอสมหมาย เยินมันเอ๋ย ขั้นเจ้าท่านไปแล้วให้กับตาวขึ้นมา ขอให้ได้พลาโยโยยิงยิงให้ได้สร้างมามิ่งคอยคาทาสาขอให้ได้พลาผลบุญหนุนสูง อานิสงส์กระทรงอยู่ กระทรงอยู่ ให้สู้ขึ้น สู่สวรรค์ สาธาเอ้ย เอ้ย เอ้ย นอ สาธุ เจ้าเจ้าได้อีหยังว่าหันว่าเจ้าได้สิบบาทก็ได้เศร้า โอ้ บ่ข่อยมันหู้ใหญ่เนาะคันคันคันเอาแนวนี้ไปปอนลงปุ่มก็คลอยปกลงเลย <laughs> ก็จังสีเด้อจังสีอยู่แม่นบ่ล่ะนี่สมมติว่าเป็นเป็นเมื่อ เมื่ออายคันเอิ้นพ่อก็ป้าได้เฒ่านะเออพัดสิว่าโอ้ยสำนีบ่เอิ้นพ่อมันใจหายว่าสิว่าบ่อยากไปเอาปืนไล่ยิงผู้มันอื่นอีเดเสิร์นมาเว้าจานะว่าคุณผีบ่อยากซื้อหอดกี่ใส่ใส่ใส่ข้อเนาะผีเนาะ สมมติว่าเป็นเมื่อเจ้า <laughs> เอา มันเสียบได้ปะเนี่ย มันคือบ่มีหูเขา <laughs> โอ้ยมันตันเบิดบ่มีหมอง <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนสุดจะกันยังเอาไว้สีแดงมาเสียบเงินเดียวมันเสียบบ่ได้ <laughs> ขอบคุณนะคะที่รัก <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ของแข็งมือละยี่สิบเถื่อ <laughs> อันบันนี้เปรียบเทียบการท่านสก่อนบอกสุคุณพ่อคุณแม่ของ